ฮะจุ๊บจับพีกับผัวบ่ ฮะ ไม่มีผัวอย่าพูดนะอย่าพูดนะ เจ๊บีสสีประกาศว่าไม่มีผัวนะทุกคนนะ ฮะ
ไม่ ผมเห็นคลิปหนึ่งของพี่บีสสีที่แกไปออกทัวร์กับเราประมาณเกือบครึ่งเดือนไปด้วยกัน แล้วคราวนี้ทางบ้านปูพรมแดงรอรับแกเลยโอ้โหสุดยอด ใจถึงพึ่งได้พี่ โอ้
ย่อมใจย่อมใจแต่ก็ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านที่ตามติดตามไปดู มันมักตัวไหมไทยอ่ะปฏิล่ะ ไปได้ยินเสียงไหมไทยมาได้เลยอีไปลองเร็วดิ ขอบคุณครับ FC ทุกท่านขอบคุณพี่น้องหน้าเวทีทุกคนนะครับช่วงสุดท้ายนี้อยู่กับนุกปายแล้วก็ฮีทฮอยแบนด์ครับ